สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า เออวันนี้เราก็มาอัปเดตวิดีโอบ้านนะคะ ว่าถึงใดแล้วเนาะค่ะ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปทีละนิด <laughs> เนาะค่ะ เอ่อก็มีหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะที่ต้องที่เสร็จแล้วเนาะค่ะก็มีอันระเบียง ระเบียงอัน ระเบียงสแตนเลสหน้าบ้านหลังบ้านเสร็จเนาะค่ะ เอ่อเบิ่งภาพเอ่อเบิ่งภาพรวมภายนอกก็ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะก็เหลือแค่บริเวณเอ่อบันไดด้านด้านเฉลียงหน้าบ้านเนาะค่ะยังบ่ทันได้แล้ว <coughs> แล้วก็เฉลียงหลังบ้านก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ มันก็เหลืออีกบ่หลายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่างแต่ละคนก็คือว่านั่นล่ะ <laughs> เนาะค่ะ คุมเอา ขนาดว่าคุมสามรอบสี่รอบก็ยังบ่ได้ค่ะ หนูก็ต้องเปลี่ยนอีกใหม่ เปลี่ยนช่างหาใหม่อีกไปเรื่อยๆเนาะ เราบ่รู้เดะว่าอั่นช่างแต่ละคนฝีมือเป็นจั่งใดเนาะ เราก็เอามาลองงานเบิ่ง บ่ผ่านเราก็ให้หยุดเนาะ หาใหม่ไปเรื่อยจนมันสิเสร็จพู้นล่ะ หาไปเรื่อยๆจนมันเสร็จพู้นล่ะ บ่เสร็จให้มันรู้ไปเนาะ หาอยู่บ่เซาแหม หาช่างก็ได้ <laughs> อันนี้ก็คืออั่นภาพรวม เอ่อด้านนอกตัวบ้านเนาะค่ะก็สิประมาณนี้ มีอั่นระเบียงสแตนเลสราวระเบียงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสำหรับชั้นสอง ชั้นสองด้านหน้าด้านหลังก็คือเรียบร้อยเนาะค่ะ เอ่อบ้านส้มโอก็ค่อนข้างจะถือว่ากว้างอยู่เนาะบริเวณเอ่อในรั้วในรั้วตัวบ้านก็ก็ถือว่ากว้างเนาะค่ะ กว้างขวางเลยแหละ มีพื้นที่เยอะแยะเนาะสำหรับตกแต่งสวนตกแต่งหยังก็ว่าไป เอ่อสำหรับในตัวบ้านก็ถือว่ากว้างใหญ่คือกันค่ะ เนาะทำงานเบิดมื้อพู้นล่ะคันได้ทำความสะอาดอะ <laughs> เนาะคันแม่นบ้านคันแม่นคนรวยเขาก็จ้างแม่บ้านสองคนพู้นเดะในบ้านหลังส่ำนี้แม่นบ่แต่ว่าส้มโอบ่ได้บ่ได้ปานนั้นจั่งซี้นะบ่ได้จ้าง <laughs> บ่มีแม่บ้านค่ะทำเองทุกอย่างนะคะ สามีว่า เธอเรียกร้องเองที่จะที่อยากจะได้บ้านหลังใหญ่เพราะฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบเองเลาว่าเลาบ่จ้างแม่บ้านเดะผัวข้อย <laughs> เฮ็ดเองเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยเอาเนาะหม้องใดมันสกปรกเราก็ปัดไปไปนำแต่ละมื้อมื้อจั่งซี้นะค่ะบ่ปล่อยถิ้มไว้แล้วก็ถือว่าทำความสะอาดไปในตัวนำจั่งซี้นะความหมายเนาะค่ะเนาะ เอ่ออันนี้ก็คือเปิดไฟตอนกลางคืนเบิ่งเนาะค่ะ อืม บ้านส้มโอก็ทั้งหมดมันก็ประมาณค่อนข้างจะหลังใหญ่แล้วก็กว้างเนาะค่ะ ทั้งหมดมันก็ประมาณสามร้อยยี่สิบตารางเมตรนะคะ ก็ถือว่ากว้างเลยแหละคันอยู่ในกรุงเทพก็ถือว่าโอ้ยบ้านคุณนายผู้หนึ่งพู้นเดะเนาะ อันนี้แถวบ้านอีสานบ้านนอกเราก็ก็ถือว่า ธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่ว่าส้มโอว่าบ่ธรรมดาเดะมันหลังใหญ่อยู่ เพิ่นว่าขนาดบ้าน <laughs> บ้านอันนายอำเภอในตัวจังหวัดก็บ่หลังใหญ่ปานนี้ว่าซั่นคนว่าแหม <laughs> คนย่างกายทางเขามาว่า อันนั้นป๊าดคือได้บ้านหลังใหญ่แต่แต่สะออนให้เนาะว่าซั่นว่าเพิ่นไปทำงานอิหยังเนาะเพิ่นจั่งค่อยได้บ้านหลังใหญ่ ทางทางผู้หนึ่งว่าโอ๊ยเพิ่นได้ลูกเขยฝรั่งตัวเนี่ยซั่นว่าเอามันคือดีแท้บัดลูกเขยฝรั่งข่อยสามคนซ้ำมาว่าซั่น <laughs> อันพ่อเฒ่าฝรั่งคือกัน เนาะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมันคือว่าล่ะค่ะเนาะ อันแม่นมีฝรั่งสามคนเขาบ่เฮ็ดให้เจ้าก็บ่ได้อันนี้มีฝรั่งผู้เดียวเขาเฮ็ดให้เจ้าก็ได้เนาะค่ะ มันบ่แม่นว่าฝรั่งทุกคนเขาสิเฮ็ดให้เด้ อย่าสะคึดเนาะค่ะแล้วแต่บุญวาสนาเจ้าของ ประมาณนั้นเนาะค่ะเอ่ออันนี้ก็คืออั่นบริเวณเฉลียงหน้าบ้านเนาะค่ะก็สิ ก็สิแบบ กว้างแหน่อ่าบ้านหลังนี้เน้นความโล่งโปร่งเนาะค่ะบ่เอาแบบแคบบ่เอาแบบบ่เอาแบบอันมืดทึบจั่งซี้ก็บ่เอาเนาะค่ะอ้ายแฟรงค์เลาก็บ่มักส้มโอก็บ่มักส้มโอมักอิหยังแบบโล่งๆโปร่งๆอยู่แล้วมีอากาศหายใจจั่งซี้ค่ะส้มโอมักเดะ เนาะพื้นที่กว้างแบบ เบิ่งแล้วโล่งโปร่งจั่งซี้ค่ะส้มโอมักแบบนั้นแบบอั่นตอนกลางวันนี่ก็คือแบบสว่างไสวมีแสงแดดแสงหยังเข้าได้ทุกห้องทุกมุมจั่งซี้ค่ะ มักแบบนั้นบ่มักแบบมืดมืดจั่งซี้บ่มักห้องน้อยน้อยแคบแคบส้มโอก็บ่มักเนาะค่ะ เอ่อเฮ็ดตาม ตามใจอั่นเจ้าของผู้อยู่เนาะมักแบบใดก็คือออกแบบสไตล์ของเจ้าของเองจั่งซี้นะค่ะ เอ่อบ้านอ้ายแฟรงค์มันก็ เอ่อค่อนข้างจะหลังใหญ่แล้วก็มาตรฐานทุกอย่างเนาะค่ะก้อนอิฐนี่ก็คือ double อะความใหญ่ความมันความใหญ่ความหนาก็คือแบบเอาใส่ใหญ่สุดอะค่ะสำหรับอัน อันผนังเนาะผนังอิฐผนังจั่งซี้อิฐอิฐมวลเบาผนังจั่งซี้น่ะค่ะแล้วก็เอารุ่นแบบ double ใหญ่สุดเลยเพราะว่าอันกันกันความเสียงดังอิหยังได้จั่งซี้นะ อันนี้เพิ่นก็มาใส่อั่น เอ่อราวระเบียงให้เนาะค่ะ ราวระเบียงส้มโอก็ถือว่ามาตรฐานเนาะเอ็น หนาใหญ่ประมาณห้ามิลนะคะ ห้าเซนบ่แม่นห้ามิลเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะเอ่อ เอ่อระเบียงหน้าบ้านคล้ายๆกับเอ่อประตูรั้วหน้าบ้านนะคะเอาสไตล์แบบเดียวกันจั่งซี้นะ เดี๋ยวให้มันหลายๆปีเพราะว่าอยากเปลี่ยนก็คือค่อยเปลี่ยนใหม่จั่งซี้นะค่ะลองเบิ่งอันนี้ไปก่อนว่ามันได้บ่มันงามบ่จั่งซี้นะ ก็ก็คืออันสไตล์อ้ายแฟรงค์เลาออกแบบเองเบิดทั้งนั้นก็ส้มโอก็เอ้าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดว่าซั้นดอก ก็งามคือกันเบิดนั่นล่ะคันเฮ็ดออกมาแล้วซั้นดอกว่านะ <coughs> เนาะค่ะ เอ่อเสาระเบียงส้มโอนี่ใหญ่บ่ใหญ่เจ้าเบิ่งเอาค่ะ <laughs> ต้นบักใหญ่นึงเอ็นนั่นขนาดคนนั่นก็ยังส่ำนี้เนาะค่ะ เสาสิอันแฮ่งใหญ่คักกว่านี้อีกว่าติ เนาะ เอ่อ บริเวณเอ่อระเบียงหน้าบ้านหลังบ้านส้มโอนี่ความยาวก็ประมาณแปดเมตรเด้อค่ะ ความยาวแปดเมตร ความกว้างนี่ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ ความกว้างกว้างเมตรหนึ่งยาวแปดเมตรเนาะค่ะ สำหรับระเบียงอุ้ยหลังใหญ่อีหลี บ่อึดพื้นที่ค่ะบ่อึดพื้นที่ที่เจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ มีพื้นที่เยอะแยะจั่งซี้นะค่ะ <coughs> สำหรับระเบียง ระเบียงนี่อ้ายแฟรงค์เลาบอกว่าเลาเฮ็ดไว้เพื่อ สิมาชมวิวยามมื้อแลงยามมื้อเช้าจั่งซี้นะค่ะ นั่งจิบกาแฟนำนั่งจิบชาไวน์อิหยังก็แล้วแต่จั่งซี้นะค่ะ เอ่อชั้นสองส้มโอตรงนี้ก็คือ มีห้องรับแขก นำพร้อมเนาะค่ะชั้นสองส้มโอก็มีสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำอันนี้ก็คือห้องห้องนอนห้องใหญ่สำหรับห้องเอ่อส้มโอกับไอ้แฟงเนาะค่ะก็มีระเบียงคือกัน อันนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านหน้าเนาะค่ะแล้วก็มีเอ็นห้องห้องห้องนอนอีกห้องนึงห้องน้อยเนาะสำหรับเอ่อไว้ให้ลูกให้หลานสินะภายภาคหน้าหาเที่ยมีหลาน <laughs> เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตหาเที่ยลูกมีลูกมีหลานมีครอบครัวมาหลายๆจั่งซี้ก็ได้มีอั่นหม้องอยู่หม้องเซาจั่งซี้นะค่ะ เอ่อถึงแม้ว่าตรงนี้มันอั่นสิอยู่กันบ่เบิดแม่นบ่ค่ะ ขนาดว่าสี่ห้องนอนสามห้องน้ำแล้ว ถ้าสมมุติว่าครอบครัวใหญ่แม่นบ่ลูกเต้ามาต่างประเทศ ลูกหลานมาต่างประเทศสองครอบครัวแม่นบ่ค่ะบ่ว่าส้มโอมีลูกสาวสองคนแม่นบ่หาเที่ยเขามีลูกมีผัวมาจั่งซี้ก็ ถ้าถ้าบ้านหลังนี้นอนกันบ่เบิดจั่งซี้ก็สามารถไปนอนเอ่อ บ้านของตาได้จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าบ้านของอีพ่อแม่หนูก็ก็เฮ็ดรุ่นดีคือกันเฮ็ดแบบดีคือกันค่ะสะดวกสบาย มีห้องนอนมีแอร์มีหยังห้องน้ำมีชักโครกมีน้ำอุ่นอาบเรียบร้อยค่ะ ลูกเขยจัดแจงให้เบิด เนาะ เอ่อบ้านบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ส่ำกับบ้านฝรั่งหลังหนึ่งคือกัน <laughs> เฮ็ดให้ดีเลยเอ่อตรงนี้ชั้นสองนี่ก็คือ <coughs> เพิ่นทาสีแล้วเด้ค่ะนี่ เก็บสีเรียบร้อยแล้วทาสีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่ เอ่อตรงผนังชั้นสองนี่ไอ้แฟงเราก็เฮ็ดกล่องไฟเนาะตกแต่งมีบาร์พร้อม <laughs> ชั้นสองมีบาร์ไว้ถ้านั่งเอ่อดื่มกาแฟดื่มอิหยังก็แล้วแต่มีตู้เย็นพร้อมเด้อค่ะ ตู้เย็นในอั่น เอ่อในเคาน์เตอร์ติดเคาน์เตอร์จั่งซี้นะค่ะ นี่แหละ อันนี้ก็คือห้องนอนห้องน้อยเนาะค่ะ ถามว่าน้อยบ่ก็บ่น้อยเด้อ <laughs> เอาเตียงวางเอาตู้วางแล้วยังมีพื้นที่อีกเยอะเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่าน้อยบ่ก็น้อยกว่าห้องเอ่อส้มโอกับห้องไอ้แฟงจั่งซี้นะค่ะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานมานอนถ้าเจ้าเขาอยากขึ้นมานอนชั้นสองก็มีห้องอีกห้องหนึ่ง เอ่อชั้นล่างก็มีสองห้องชั้นบนก็มีสองห้องเนาะค่ะ ชั้นล่างมีสองห้องน้ำ สองห้องนอนนะคะ แล้วก็ชั้นสองมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องเอ่อรับแขก แต่ละแต่ละชั้นก็มีห้องรับแขกเนาะค่ะ ห้องโซฟาห้องโทรทัศน์รับแขกอีก ชั้นสองชั้นล่างเนาะ เอ็ม ตอนนี้ก็ทยอยเฮ็ดงานไปให้มันแล้วให้มันเร็วที่สุดอะค่ะ เพราะว่าเดือนสิงหากลับไปบ้านเดือนสิงหานี่ก็คือพยายามอยากได้แบบว่าขึ้น ขึ้นบ้านใหม่ตักทำบุญตักบาตรบ้านเนาะค่ะ เออบ่อยากรอแล้วนะ เพราะว่าแฟนว่าอยากขึ้นนอนบ้านใหม่แล้วว่า ก็รอเบิ่ง เอ่อราวสแตนเลสเอ้อบ่แม่น อันราวบันไดสแตนเลสส้มโอก็เริ่มเข้าแล้วเด้ค่ะ อันนี้คืออั่นพ่อหนูเลาถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนให้เบิ่งเนาะช่วงนี้ก็คือช่างทำงานอยู่เพราะว่าเพิ่นเร่งเพิ่นเร่งให้ให้เสร็จภายในมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับราวสแตนเลสบันได เอิ่ม ก็ ราวสแตนเลสบันไดก็ถือแบบว่า งานแบบเรียบๆเนาะค่ะบ่หวือหวา เรียบๆเอ่อ ฝรั่งเขามักแบบนี้เนาะจักสิว่าจั่งใด งาม งามเขาว่างามก็คืองามว่าซั่นเถาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดซั้นดอกส้มโอว่านะเนาะค่ะ อันช่างอันสแตนเลสเพิ่น ก็ฟ้าวเร่งงานเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้เสร็จมื้อนี้สิได้เงินกินก่อมจั่งซี้นะ อั่นราวบันไดก็ติดกับผนังซี้เนาะค่ะ บ่บ่เฮ็ดอั่นบ่เฮ็ดเสาเดะบ่เฮ็ดเสาราวสแตนเลสเด้อค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟงว่ามันมันจะแคบว่าซั้น <laughs> คันเฮ็ดแบบนี้คันราวอั่นบันไดติดผนังนี่มันมีพื้นที่กว้างเดะบันไดเนาะค่ะ เอ่อ ตรงราวอั่นขึ้นมาชั้นสองก็จะเป็นราวกระจกเนาะค่ะ ราวกระราวกระจกสแตนเลส อืมมันก็ถือว่า ใหญ่มาตรฐานอยู่เนาะค่ะ อันราวสแตนเลสของส้มโอก็สิทรงเรียบๆถามว่าหรูบ่สวยหรูบ่ก็บ่ปานนั้นเนาะค่ะก็แบบ ทรงเรียบๆ เอิ่นเขามักแบบใดใครเขาเฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะ ตามใจ <laughs> ตามใจผู้อยู่ เนาะ <coughs> เอิ่ม ก็สิได้ขัดพื้นอีกเดะนี่ค่ะ เพราะว่าพื้นนี่สกปรกมากสิได้ขัดพื้นด้วยน้ำยาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ช่างกำลังเก็บสี เป็นงานเก็บสี งานเก็บอันสแตนเลสเนาะค่ะ เอิ่มงานบ้านส้มโอใกล้เสร็จไปว่าติ เอิ่ม ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ไป <laughs> เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ มันเหลือตั้งแต่พื้นกระเบื้องไหมค่ะ เอ่อ เหลือพื้นกระเบื้องแล้วก็บันไดทางขึ้นหน้าบ้านแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านเฉลียงหลังบ้านเนาะค่ะ กับเอ่อพื้นห้องน้ำ แล้วก็เคาน์เตอร์เท่านั้นค่ะจบ ตอนนี้ส้มโอ เอิ่มอีพ่อว่าอั่นช่างอั่นช่างที่เราเอามานี่ เพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานบ่ผ่าน ส้มโอสิให้เพิ่นมาเฮ็ดมื้ออื่นนี่ก็คือให้เพิ่นมารื้อกระเบื้องออกให้มันเบิดแล้วบัดนี้ก็ก็หยุดหยุดไว้หาช่างใหม่มาเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าอั่นมันบ่ผ่านบ่ผ่านคือหยังเวลาพ่อหนูเลาไปตรวจงานบ่เลาสิเคาะเบิ่งกระเบื้องว่ามันเต็มบ่เต็ม มันบ่เต็มเฮ็ดสามรอบสามรอบแก้สามรอบก็บ่เต็มสามรอบเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าเออมันบ่ผ่านแล้วก็เลยแบบสิให้เพิ่นหยุดไว้เนาะค่ะ มันบ่ผ่านเด้ก็สิให้ค่าเสียเวลาเพิ่นไปจากพันหนึ่งหรือจากห้าร้อยเพราะว่าเราบ่ได้งานเด้ เลาเฮ็ดให้เราเนี่ยเราบ่ได้งานเลย แต่ว่าก็สิให้ค่าเสียเวลาค่าเติมน้ำมันอยู่ก็บ่ได้โหดร้ายปานนั้นแม่นบ่เอิ่นถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็เราก็บ่ฝืน เพราะว่าหยังอั่นภายภาคหน้าเราก็สิได้รื้อออกแก้ใหม่เริ่มใหม่คือเก่าจั่งซี้นะค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นบริเวณไอ้อั่นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะค่ะก็สิประมาณนี้ เพิ่นก็มาใส่ราวระเบียงให้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ จ่ายเงินครบ <laughs> เสร็จเรียบร้อย perfect นะคะ พื้นที่ระเบียงส้มโอก็ถือว่ากว้างขวางอยู่เนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันในเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ